โรงเรียนสืบสานค่ะโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาไหนค่ะ อ่าเอา ตั้งกาตั้งแหวนหลายๆชุดค่ะเจียมกองเจียมมองเจียมตั้งกาลายแล้วเจียมตั้งกาลายมือค่ะเนาะอันเย้ากับปะไกนั่น เป็นโรงเรียนตั้งหางดงค่ะ อ่าก็เพื่อฉะนั้นแหละที่โรงเรียนสืบสานเฮาค่ะได้มีการสอนเกี่ยวกับเรื่องลองฟิงแงปืนเมืองของเมืองล้านนาแต่ของไต้ค่ะอ่าก็เลยของไต้นะคะเนาะของไทยอ่า อันมาเห็นได้ก็มีตั้งแต่เอาคนทั้งนอกเมืองในเมืองค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงฟ้อนหางนกยูงนะเจ้าโดยแม่ครูปณิธีประสิทธิ์นะเจ้าโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนานะเจ้างดงาม
ใครได้ยินเสียงนี้นะเจ้าเข้ามาร่วมทำการแสดงจากกันได้เลยนะเจ้า